พิธาเยือนเกาะช้างรับฟังปัญหาประชาชนและเสนอแนวทางแก้ไข ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลรวมกับนายศักดินัยนุ่มหนู สสตราดพรรคก้าวไกลมีการเดินทางมาเยือนบ้านบางเบ้าในอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเพื่อรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เรื่องที่ดินทำกินการท่องเที่ยวการขาดแคลนน้ำจืดและการจัดการขยะเพื่อนำไปพิจารณาและหาทางแก้ไขร่วมกับผู้สนับสนุนที่ดีคือชลธีนุ่มหนูที่ต้องการลงสมัครเป็นนายกอบจังหวัดตราดและสสก้าวไกลที่มุ่งหวังแก้ไขปัญหาร่วมกันแบบไร้รอยต่อ นายพิธาได้ย้ำว่าเมืองที่ดีควรดูแลคนในและใส่ใจคนนอกต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ไม่ละเลยปัญหาคนพื้นที่และหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เศรษฐกิจของจังหวัดตราดยังคงชะลอตัวและเติบโตช้ากว่าในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข การจัดการพื้นที่บนเกาะช้างมีความซับซ้อนเนื่องจากมีหลายหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลแต่ละส่วนเช่นกรมอุทยานแห่งชาติกรมเจ้าท่าและกรมธนารักษ์ทำให้การแก้ไขปรับปรุงอาจมีความยุ่งยากและไม่มีประสิทธิภาพมากนักนอกจากนี้ยังพบปัญหาอื่นๆเช่นการจัดการขยะที่ไม่เพียงพอเศรษฐกิจที่พึ่งพานักท่องเที่ยวเป็นหลักและปัญหาการขาดแคลนน้ำจืด นายพิธาแสดงความหวังในการเปลี่ยนแปลงต่อไปโดยเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จะต้องพึ่งพาความร่วมมือจากทุกฝ่ายและร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เชื่อมโยงกับการเมืองท้องถิ่นและเพื่อให้เกาะช้างและตราดเป็นพื้นที่ของคนทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะของนักท่องเที่ยว ในส่วนท้ายนายพิธาได้เสนอให้ชาวเกาะช้างร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกับชลธีนุ่มหนูผู้สมัครนายกอบจังหวัดตราดและสสก้าวไกลเพื่อให้การเมืองท้องถิ่นทำงานร่วมกับสสตราดของพรรคก้าวไกลแบบไร้รอยต่อสะท้อนปัญหาท้องถิ่นสู่การเมืองระดับชาติและนำนโยบายระดับชาติลงมาสู่ท้องถิ่น